เอ้ยปล่อยกูเอ้ย เอ้ย เอ้ย ปล่อยกู เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะไปตามหาลุงยักษ์กันนะครับ ก็องค์นาคาเนี่ยได้บอกผมไว้แล้วนะว่าลุงยักษ์เนี่ยท่านเนี่ยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านลับแลนะครับพี่ๆครับที่อยู่ในป่าลึกเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างที่องค์นาคาเนี่ยบอกหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาแล้วนะ ผมไม่ได้มามือเปล่านะพี่ๆนะ เพราะว่าผมเอาสร้อยที่น้องหญิงเนี่ย ให้ผมไว้ด้วยนะ เพราะว่าสร้อยเส้นนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ น่าจะปกป้องรักษาผมได้นะครับผม นะก็คือตอนนี้ผม ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะ คนเดียวเลยนะครับ น้องหญิงเนี่ย ไม่ได้มากับผมด้วยนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ ไปถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเนี่ย หลายเดือนแล้วนะครับ ก็จำทางเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วนะ ก็จะต้องเดินไปเรื่อยๆ มันจะมีอยู่ห้วยหนึ่งนะครับ เป็นห้วยเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินตามหาดูนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ยังพอจำได้นะครับผม ก็โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรานะครับ รีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนไป นี่เลยนะครับพี่ๆก็ ผมเนี่ย มาคนเดียวนะครับ ผมเนี่ยต้องพกสร้อยที่น้องหญิงเนี่ยให้ผมไว้ด้วยนะ เพราะว่า สร้อยเส้นนี้เนี่ยอาจจะ ช่วยเหลือผมได้นะครับ ก็ป่าตรงนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าจะรกมากเลยนะครับ นี่นะป่าก็ ผมรู้สึกจะรกมาก นะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เหมือน ผมเจอ อะไรบางอย่างหนึ่งนะ นี่ทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะ อยู่ในกลางป่าเลยนะครับพี่ๆเนี่ยตรงนี้เหมือนมีคนแบบ เคยมาอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ในป่าแบบนี้เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ก็ เพราะว่าผมขึ้นมาเนี่ยไกลมากๆนะฝั่งนู่นอ่ะ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านผมเอง คางคก มีคางคกด้วยนะพี่ๆ ตรงนี้มีแผ่นปูนนะไม่รู้ว่า มันคือ อะไรกันแน่นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก หมู่บ้านลับแล หรือเปล่าผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเดินเนี่ยผมก็คอยสังเกตดูนะว่า มีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะ บางทีผมเดินเจอถ้วย เก่าๆนะครับ ผมเนี่ยก็ จำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ไป นานมากๆแล้วนะครับ เราเนี่ยก็ต้องระวังนะเพราะว่า นางผีป่าเนี่ย มันเนี่ย ติดตามผมตลอดเวลาเลยนะไม่รู้ว่าที่ผมมาเนี่ยมันจะรู้หรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่ว่าเลยนะ น้องหญิงให้ผมเอาสร้อยเส้นนี้มาด้วยนะครับ ก็อยู่ในกระเป๋าผมนะ โอ้ย ป่าตรงนี้เนี่ย มันรกมากทุกคน เดี๋ยวผมต้องเดินหาห้วยก่อน ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเส้นทางนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะ ว่าเป็นเส้นทาง ไหนนะครับ พี่ๆเหมือนผมจะ ได้ยินเสียงน้ำไหลลงมา ฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ว่าใช่เสียงน้ำหรือเปล่านะครับ ได้ยินกันไหม ต้องเดิน ฝั่งนู้นมันรกนะ ฝั่งนู้นนะ ผมได้ยินเสียงน้ำละ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เอา เดินวนมาที่เดิมแล้วพี่ๆ ไม่ใช่ละ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เริ่มแปลกๆแล้วนะ โอ้ย โห ทุกคน รกมาก นะครับ พี่ๆเจอไหม ผม เจออะไรบางอย่างอีกละ ตรงนี้มันมีเหมือน เป็นแท้งน้ำ โอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นโลงศพหรือเปล่านะครับ นู่นนะ มันเหมือนเป็นโลงศพเลยอะพี่ๆ มันเหมือนเป็นโลงศพเลยนะฝั่งนู้นอีก โอ้ย โอ๊ย โอเคนะครับพี่พี่ FC เดี๋ยว ผมจะ รีบหา ทางก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอคล้ายๆกับโลงศพเลยนะ แต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงห้วยแล้วนะ เสียงน้ำไหลลงมานะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นะครับ รกมากเลยตรงนี้ รกกว่าที่คิดนะครับ ไป เดี๋ยวเรารีบเดินหาห้วยกันเลยดีกว่าครับผมไปทุกคน ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้เดินมา ถึงห้วยแล้วนะ ไม่รู้ว่า ใช่เส้นที่ผมเนี่ย เคยเจอหรือเปล่านะครับ นี่นะ แต่ว่าน้ำเนี่ย มันไม่มีแล้วนะพี่ๆน้ำมันแห้งหมดแล้วนะครับ นี่เลย น้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ผมเดินเนี่ยกว่าผมจะหาเจอนะ ทุกคน ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ตัวอะไรกระโดดไม่รู้นะครับพี่ๆตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ หุย ตรงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะ โอ้ทุกคนน้ำเย็นมากนะครับ เหมือนน้ำเนี่ยจะออกมาจาก ใต้ดินเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรกระโดดไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า เป็นกระรอกหรือเปล่านะครับ กระโดดแรงมากทุกคน ทุกคนดูน้ำน้ำยังเหลือนะ น้ำเนี่ยสะอาดมากทุกคนครับ น้ำสะอาดมากดูดิ ใสกิ้งเลยอะ น้ำใสมากเลยนะครับนี่ กินได้นะทุกคน น้ำเนี่ยสะอาด นะถ้าจะให้ชัวร์เนี่ย เรานะครับจะต้องต้มก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาทานได้นะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้ เราหิวจริงๆเราก็สามารถเอามา กินได้เลยนะครับผม แต่ว่าเราต้องเลือกที่มันสะอาดกว่านี้นะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอละ ผมต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่า ใช่ เส้นที่ผมเนี่ย ไปเจอหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะต้อง นั่งพักก่อนเนาะเพราะว่ากว่าผมจะหาเจอ นะครับผม โอ้โหยุงเยอะมากเลยตรงนี้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะนั่งพักก่อนนะเพราะว่า ผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ผมเนี่ยถึงที่ไหนแล้วนะครับก็ตรงนี้เนี่ย น้ำเนี่ยไม่เหลือให้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีแอ่งเล็กๆอยู่นะครับก็ยังพอ กินได้อยู่นะพี่ๆนะ ก็ผมเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเจอหมู่บ้านที่ผมตามหาอยู่หรือเปล่านะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ย ผมรู้สึกวังเวงมากแล้วก็ข้างบนเนี่ยเหมือนผมจะเจอกับคล้ายๆโลงศพ นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปดูนะครับ มันเป็นคล้ายๆกับ ปูน มันเป็นปูนนะพี่ๆ มันเป็นปูนนะครับเหมือน คล้ายๆโลงศพแต่ว่าน่าจะไม่ใช่นะ ที่นี่เนี่ยยุงเยอะมาก นะครับผมดีแล้วที่ผมเนี่ย ได้เตรียมสร้อยน้องหญิงมาไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นผมจะได้ใช้สร้อยเส้นนี้เนี่ย ช่วยผมนะครับผม นะครับ ก็ บรรยากาศดีมากตรงนี้ อากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวจะนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะรีบเดินทางต่อนะครับ ผมเนี่ยจะต้องไปหาลุงยักษ์ให้เจอนะ ไม่งั้นเนี่ยนางผีป่าเนี่ย มาตามผมไม่หยุดแน่นะครับผม เกลออกมานะไปกูคุย ทุกคนผมรู้สึกเหมือน มีคนจ้องมองผมอยู่นะครับ เหมือนมีคนแอบมองผมอยู่นะ เฮ้ย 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 ปล่อยกู เฮ้ย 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 ปล่อยกู เอ้ย ปล่อยกู ทุกคน เออมึง เออ เอ้ย เอาเฮ้ยพี่ หายไปไหนแล้ววะ ผมว่าละ ผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมีคนเนี่ย จ้องมองผมนะ เดี๋ยวผมหาสร้อยก่อน นี่ เมื่อกี้ผมเอาสร้อยเนี่ยคล้องคอมันนะครับ มึงแน่จริงมึงออกมา ไอ้ผีบ้า มึงออกมา กูรู้นะมึงอยู่แถวเนี้ย อุ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม เฮ้ย พี่ ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้มันเสียงร้อง นะ ไม่รู้ว่า มันไปไหนแล้วนะครับ โอ้ย ทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมนะครับ รีบ ออกมาจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เนี่ย มันเนี่ยบีบคอผมปวดคอมาก <coughs> ไม่รู้ว่ามันเนี่ย อยู่เนี่ยมาจากไหนไม่รู้นะครับ มาด้านหลังผมแล้วก็เข้ามาบีบคอผมเลยมันบอกว่า มันจะเอาชีวิตผมไปนะครับ โอ้ย ทุกคนปวดคอมากเลยอะ เมื่อกี้ผมเนี่ยยังได้ยินเสียงมัน ร้องอยู่นะครับ ดีนะที่สร้อยเนี่ย ผมเอาออกมาทันนะนี่ แล้วก็ผมเนี่ยรีบไปคล้องคอมันเลยนะครับ ผมว่ามันต้องตามผมมาตลอดแน่ๆเลย ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะรู้ตัวนะว่าผมเนี่ย อยู่ตรงนี้นะ โอเคครับพี่พี่ FC เดี๋ยว ผม จะรีบ ออกจากป่าตรงนี้ก่อน ผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ ผมอาจจะหลงแล้วแหละนะครับ เพราะว่าถ้า ที่ลุงยักษ์อยู่เนี่ย อยู่ที่หมู่บ้านคล้ายๆ กับหมู่บ้าน ลึกลับเลยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำเนี่ยเส้นใหญ่นะครับ มีอยู่2เส้นนะพี่พี่ FC นะไม่น่าใช่เส้นนี้นะเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยมันแห้งแล้วนะครับผมน้ำที่ผมไปเจออ่ะผมเนี่ยเจอแบบน้ำอ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะครับผมคงไม่แห้งไวขนาดนั้นหรอกนะครับเฮ้ย ผมได้ยินเสียงนะทุกคน ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้นะ โอเคพี่พี่ ไม้แทงตาเลย ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมขอรีบออกจากป่าตรงนี้ก่อนนะ จะรีบไปตามหาลุงยักษ์ให้เจอเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ผมอาจจะไม่รอดนะครับผมไป